สวัสดีครับ ช่องการเกษตรนะพี่น้อง นี่แหละครับความรู้ความสามารถเบิดปี ใส่บ่ได้ครับบ่ผ่าน บ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไสมาเฮ็ดต่อล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดไปแก้ไปก็ใช้เงิน พอเฮ็ดโครงสร้างดีก็ไปเจอปัญหาอีกแนวหนึ่ง ปีนี้แฮ่งหญ้าหลายหญ้าหนา โครงสร้างดีก็น้ำหนักรถก็เพิ่ม เอาจั่งใดต่อบัดนี้ เพราะว่าเฮ็ดแต่ละอย่างใช้เงินทั้งเบิดเลย โอ้ขอบคุณเด้อครับที่เป็นกำลังใจให้ <laughs> ผู้ใดก็ได้ ยังบ่ดีครับยังใช้บ่ทันได้ ทุนก็บ่มีบัดครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าเนาะ มันก็ไปพ้อปัญหาใหม่อีก น้ำหนักล้อหน้ามันรับหลายเกินไป เอาเวลาไปเจอหน้าโลมแท้ๆไปบ่รอดครับ โจมแท้ ถ้ารถโจมนี่ อยู่กลางไร่นานี่แฮ่งลำบากแรง เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขตัวเดินอีก แก้ไขก็เสียเงินอีก ฉีดยาหว่านปุ๋ยนั่นมันบ่ใช่ปัญหาเลยครับมันง่ายตัวนี้แต่ตัวระบบชุดใบตัดนี่ ยากยากแรง พี่น้องผู้กำลังคิดเฮ็ดก็ คิดช่วยกันนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยกัน ผู้กำลังเฮ็ดตัดใบข้าวก็ได้ เพราะว่าชุดนี้ยาก ยากอีหลี ถ้าใช้ให้มอเตอร์ไฮดรอลิกก็ใช้บ่ได้กำลังบ่ถึงรอบช้า ถ้าใช้เครื่องเบนซิน ก็เป็นภาระค่าน้ำมันเพิ่มอีก จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอดีพี่น้อง คันรอบช้าก็ตัดหญ้าบ่ขาด ถ้าไปเจอหญ้าหนาหนาในปีนี้หญ้าหลายแรง เดินเร็วก็บ่ได้ ก็รู้สึกผิดหวังในสิ่งที่เฮ็ดมา แย่มาก ปีหนึ่งเลยครับเฮ็ดนี่ ได้เงินมาบาทใดก็เฮ็ดแต่รถ แต่เวลาผลออกมาแล้ว มันบ่เป็นตามที่คิดไว้ เมื่อยล่ะพี่น้องเอ้ย ตัดใบข้าวนี่ยากแรง มันสิบ่ได้แต่ฉีดแต่ยาหว่านแต่ปุ๋ยอยู่นี่ เงินเบิดครับพี่น้อง เงินเบิดแล้ว ต้องเบาๆแล้ว เพราะว่าเงินเบิด บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เศรษฐกิจก็บ่ดี ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้เป็นกำลังใจให้ครับ ก็สิค่อยค่อยเฮ็ด มีเงินแหน่ก็จั่งสิค่อยแก้ไขใหม่ล่ะครับ ปีนี้ก็สิเฮ็ดในสิ่งที่พอมันเป็นไปได้เท่านั้นล่ะ ตัดใบข้าวคือสิบ่ได้ตัดดอก บ่ผ่าน ผู้กำลังต่อก็เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ มาแวะมาเบิ่งก็ได้ครับ การทดรอบทดหยังก็ได้ แต่สำหรับรถของผมนี่โครงสร้างมันหนักโพด แข็ง คันแข็งก็ดี พอดีก็หนัก จักแม่นอิหยัง สีนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดเลยครับ บ่มีเงิน
ต้องออกมาแล้วฝนมันตก
ตัวนี้ก็เป็นยังเป็นตัวเก่าเนาะครับ ยกเอากระบอกไฮดรอลิกยกบน แต่มันก็บ่นุ่ม เมื่อมันบ่นุ่มผมก็แก้ไขมายกล่างนุ่ม ของทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิด แต่ตัดใบข้าวบ่ดี ผมยังใช้มอเตอร์เบอร์สองร้อยอยู่นี่ครับ ยังบ่ทันได้ใช้เครื่องเบนซิน พี่น้องเบิ่งเอาครับว่ามันอยู่ประมาณนี้ล่ะ ผมจั่งได้มาแก้ไขใหม่ ผมเมื่อยกับชุดใบตัดข้าวอย่างแรงเลย ใช้เวลาเฮ็ดโดน โดนคัก เฮ็ดแล้วก็แก้ เฮ็ดแล้วก็แก้ ลางเทื่อมันก็อาจสิเป็นตัวอย่างให้ห่าพี่น้องคิดอยากทดลองเนาะครับ อ่า เบิ่งตัวนี้มันก็สิได้รู้ว่าแบบนี้มันใช้บ่ได้จั่งซี้นะ ก็เพื่อได้เอาไปพิจารณากับการเฮ็ดรถเจ้าของเนาะครับเนาะ การเดินการแล่นดีเลยครับ แต่ตัดใบข้าวบ่ได้